ทำไมใจร้ายเบิร์ดตามจีบแตงโม7 ปี ให้ผมได้ใช้ความรักของผมแค่นี้เองเหรอ นอกจากจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตามหาแตงโมนิดาแฟนสาวที่คบกันมา2 ปี ตั้งแต่รู้ข่าวตกเรือจมน้ำหาย เผยเรื่องราวเบิร์ดแฟนหนุ่ม ฟังแล้วสุดเศร้าสลดใจ โดยฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมเล่าเหตุการณ์ตอนเพื่อนๆไปดูร่างแตงโม ที่สถาบันนิติเวชว่า เห็นร่างพี่โม พวกหนูร้องไห้ พี่เบิร์ดเขายังไม่เชื่อว่าพี่โม เขาขอดูมือ ยิ่งเห็นตัวอักษร Baby Easter ชื่อลูกสาวบุญธรรมของแตงโม ลูกของกระติก ที่มือมีสีแดงๆ เรารู้เลยว่านี่คือพี่โม แล้วพี่เบิร์ดเขาร้องไห้เหมือนจะขาดใจจริงๆ พี่เบิร์ดบอก ผมตามจีบโมตั้ง7 ปี ให้ผมได้ใช้ความรักของผมแค่นี้เองเหรอ ทำไมใจร้ายจัง ผมอุตส่าห์ตามหาเขาตั้ง7 ปี แล้วทำไมถึงให้ผมได้รักกับเขาแค่นี้ ผมไม่เข้าใจ ก็เข้าใจเขานะ เลือกชุดให้พี่โมเขาก็เกรงใจ โมอมีนาบอกว่าถ้าไม่มี เดี๋ยวโมจะวิ่งไปพารากอนไปหาชุดสวยๆให้พี่เขา พี่เบิร์ดเหมือนเขายังจะรับไม่ได้ เขานอนไม่ได้กินไม่ได้เลย ภาพจำของเขายังเป็นพี่โมอยู่เลย เขาไม่อยากจะออกจากตึกนิติเวชด้วยซ้ำ ต้องบอกให้เขาไปนอนเถอะ ไปนอน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ